สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการประกวดสาวทรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ นั่นก็คือ Miss International Queen ปีนี้มีสาวทรานเดินทางมาจาก 22 ประเทศเพื่อมาประกวดแล้วก็เก็บตัวที่ประเทศไทยนะคะ นอกจากคนไทยแล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าสาวทรานประเทศไหนเนี่ยสวยๆกันบ้าง สิ่งแรกที่ทำเมื่อมาถึงงานก็คือหาที่นั่งก่อนเลยนะคะ เพราะว่างานนี้คนเยอะมาก นั่งไม่ทันหายเมื่อยก็ขอลุกขึ้นมาถ่ายรูปกับคุณไอติมว่าที่สสพรรคก้าวไกลกันหน่อยนะคะ วันนี้คุณไอติมมาเสวนาในหัวข้อเรื่อง Pride for All งานนี้ปักกับพี่แขกคำปากาด้วยนะคะ ต่อมาก็เข้าสู่การประกวด Miss International Queen รอบชุดประจำชาติค่ะ ชุดนี้มีเสือด้วย
Miss International Queen Brazil.
ชุดต่อไปสวยมาก เป็นชุดจากเพื่อนบ้านของเรานะคะ
Cambodia. Canada.
นึกว่าฟ้านปิงปิงมาเดินพรมแดงเมืองคานนะคุณผู้ชม
大家好，我叫米卡， Miss International Queen from China. Colombia.
อุ้ยกรรมการสวยมากเลยนะคะ คนนี้คือเควินบาลอต Miss International Queen ปี 2012 ค่ะ
Ecuadorian Artisan. Indonesia. Japan. Laos. Malaysia. Mexico.
หูยคนต่อมาสวยมาก ทุกคนเป็นคนเดียวที่ผมบลอนด์น่ะแล้วนาง enjoy กับการประกวดมาก ขนาดแค่มายืนรอคือแบบสีหน้ายิ้มแย้มหัวเราะตลอดเวลาเลยอะ
Solange, Miss International Queen, Netherlands. Nicaragua. Peru.
ต่อมาเป็นประเทศคู่ปรับของแฟนนางงามไทยนะคะ ก็คือฟิลิปปินส์คนนี้หน้าตาสวยหวานมาก เหมือนผู้หญิงมาก
Miss International Queen, Philippines. Puerto Rico.
พวกเธอคนนี้คือสวยสง่ามากคอยาวเหมือนนางแบบมาก หน้าสวยผิวแทนนึกว่าลาตินส่งมา ฟังชื่อประเทศแล้วช็อกอะไม่คิดว่าประเทศนี้จะส่งนางงามมาได้สวยขนาดนี้
Miss International Queen, Singapore. Spanish Couture.
ต่อมาเป็นสาวไทยแล้วค่ะคุณผู้ชม
Miss International Queen, Thailand.
อุ้ยน้องกวางสวยมาก ชื่อกวางก็ใส่ชุดกวางมาเลยนะคะ คนต่อมาเป็นคนที่น้องกวางอยากจะจับมือด้วยก็คือ USA ค่ะ
Melanie Monroe, Miss International Queen, USA.
อุ้ยประเทศนี้จึ้งมากคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งประเทศมหาอำนาจของวงการนางงามโลกนะคะ
Miranda Monasterios, Venezuela.
นางงามจึ้งๆไม่ได้มีแค่ลาตินอเมริกานะคะ เอเชียเราก็มีสูงยาวเข่าดีเหมือนกันค่ะ
Vietnam.
ส่วนคนนี้ไม่ได้เป็นผู้เข้าประกวดนะคะ เป็นกรรมการแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของเรานั่นเองนะคะงานในวันนี้ก็ยังมีโชว์ความสามารถพิเศษด้วย หลายประเทศโชว์ร้องเล่นเต้น lip sync แต่ว่าเวียดนามโชว์การพูดให้แรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็โชว์พูดเป็นภาษาไทยด้วย
ของตัวเอง ดังนั้นจงทำตามความฝัน อย่ายอมแพ้เชื่อมั่นในตัวเอง และเดินต่อไปไม่ต้องห่วง ทุกเราอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ขอบคุณค่ะ
และแล้วก็มาถึงวินาทีการประกาศผล ผู้ชนะรอบความสามารถพิเศษนั่นก็คือ
Thailand! I would like Miss
เอาจริงๆนะ หนูไม่ได้คิดว่าจะเป็นหนูด้วยซ้ำเพราะว่าหนูดูโชว์ก็คือแบบทุกคนใส่เต็มกันหมดเลย แล้วครั้งนี้เป็นการประกวดครั้งแรกที่ทำให้เราหวั่น
ปีนี้พวกเขาประกวดหลายๆคนก็น่ากลัวเนาะโดดเด่นเยอะมากเลย มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะลูก
ตอนนี้ 90% แล้วค่ะอีก
90%
10% ยังเหลือแบบว่าเล็กๆน้อยๆ detail ละเอียดละอา
อยากจับมือกับใคร
USA ค่ะ
ว้าย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันที่ 24 นี้ใครจะได้มงกุฎ Miss International Queen 2023 น้องกวางจะได้จับมือกับ USA สมใจหรือเปล่า ปอเปี๊ยะมีของรางวัลมาให้คนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครทายว่าคู่จับมือเป็นประเทศไหนกับประเทศไหนถูกต้องสุ่มแจกของรางวัลมูลค่า 1,000 บาทไปให้เลยฟรีๆค่ะ ประกาศผลวันที่ 26 นี้นะคะ รีบคอมเมนต์คำตอบแล้วก็รีบแชร์เลยจ้า